วัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับงานซ่อมครับผม ตัวนี้เป็น power นะครับลูกค้าส่งมาจาก จังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวทำการแกะนะครับผม ก็เป็น power นะครับ คลาส D ขับซับนะครับผม monoblock งานของ เอ็ม ดี เอส นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับว่า ไฟไม่เข้านะครับไฟไม่เข้า ก็เดี๋ยวมาลองซ่อมตรวจเช็คกันดูครับผมว่าสาเหตุมันมาจากอะไรครับผม ครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองปล่อยไฟเข้าดูนะครับผมว่ามันจะทำงานหรือเปล่าหรือมันจะมีปฏิกิริยาแบบไหนนะครับผม ปล่อยไฟเข้าครับ โอ้ ปล่อยไฟเข้าไม่ได้เลยครับ สายร้อนด้วยครับผม อาการนี้ก็ต้องไล่เช็คกันไปทีละจุดนะครับตั้งแต่ชุดไฟนะครับไปจนถึงชุดขยายนะครับผม ปล่อยไฟเข้าแล้วสายมันร้อนนะครับมันช็อต spark รุนแรงครับผม ครับตอนนี้ก็แกะเอาปิ้นวงจรออกมาแล้วนะครับเพื่อที่จะ ง่ายต่อการตรวจเช็คนะครับผม อันดับแรกนะครับเราก็มาเช็คที่ชุดไฟก่อนนะครับผม วัดตัว MOSFET นะครับเช็ค MOSFET เช็ค R ขา gate อะไรพวกนี้นะครับ มีปัญหาหรือเปล่าชุดไฟนะครับ แล้วก็ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณสิบนะครับ เซตศูนย์ set zero นะครับ ที่วัด MOSFET ก็ไม่ยากนะครับ สายสีดำจับที่ขากลางนะครับ ก็วัดนะครับ ขึ้นนะครับ เนี่ยขึ้นสุดแบบนี้นะครับ แสดงว่ามีตัวช็อตแน่นอนครับ มีตัวช็อตแน่นอน นี่ในสี่ตัวนี้มีตัวช็อตแน่นอนนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนมันช็อตนะครับอ่าแล้วก็ สายสีดำนะครับจับที่ขาหนึ่งนะครับ คือขาซ้ายนะครับ สายสีแดงนะครับ จับขากลางนะครับอ่ามันจะขึ้นนะครับ ประมาณอ่ากลางๆนะครับอ่า ประมาณเลขสามสิบนะครับ แล้วก็มาจับขาขวานะครับ ก็ไล่ไปทีละตัวนะครับ จำค่าไว้นะครับมันจะขึ้นเท่าๆกันนะครับ อันนี้คือวิธีการวัดแบบ คร่าวๆนะครับไม่ได้ละเอียดนะครับเราวัดหาตัวเสียนะครับผม อ่ามาดูตัวนี้นะครับเนี่ยตัวสุดท้ายนี่นะครับ นี่ขึ้นสุดแบบนี้นะครับ ก็แน่นอนครับตัวนี้ช็อตนะครับ อ่าถ้าช็อตแบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยนทุกตัวนะครับ อ่า MOSFET เราต้องเปลี่ยนให้หมดทุกตัวนะครับเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวเดียวตัวใดตัวหนึ่งมันอาจจะมีตัวที่รั่ว leak อยู่นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนทุกตัวเลยนะครับผม ไปจัดการครับ ครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราถอดเอา MOSFET ออกแล้วนะครับแล้วก็มาทำการวัดไฟนะครับ ปล่อยไฟเข้านะครับ ก็มาวัดไฟที่ขาเกตนะครับผม ก่อนจะใส่ อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็วัดไฟขาเกตก่อนนะครับ มาดูทีละช่องนะครับ สี่จุดสองสี่ นะครับมาดูอีก ช่องหนึ่งครับ โอ้ ไฟออกขาเกต สิบจุดหก โวลต์นะครับ นี่นะครับถ้าเราใส่ MOSFET เข้าไปก็คือระเบิดตู้มเลยครับ ไม่ต้องลุ้นครับผม อ่า สิบจุดหก เหมือนกันนะครับ จะมีช่องนี้กับช่องนี้นะครับ สองช่องนะครับที่ไฟออกเยอะนะครับสิบโวลต์เนี่ย ถ้าเราใส่ MOSFET เข้าไปก็ระเบิดทันทีครับผมไม่ต้องลุ้นเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ทำการซ่อมกันต่อไปครับครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำการซ่อม ในส่วนของชุดไดนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ เรามาทำการวัดไฟใหม่ครับผม ขาเกต สี่จุดสอง นะครับ มาดูอีกขาหนึ่ง สี่จุดสอง จะต้องได้เท่ากันทุกช่องนะครับผม เราถึงจะสามารถใส่ MOSFET เข้าไปได้นะครับอ่า นะครับ สี่จุดสองหก นะครับ ช่องที่สอง สี่จุดสองหก ครับ สาม สี่จุดสองหก นะครับ เสร็จแล้วก็มาวัด R ครับ R ตัวต้านทานนะครับ R ขาเกตนะครับอย่าลืมวัดนะครับถ้าเกิดว่ามัน ช็อตนะครับมันชอบขาดนะครับ R ขาเกต วัดให้ชัวร์นะครับ R ร้อยโอห์ม ร้อยโอห์มวัดได้เก้าสิบแปด เก้าแปด เก้าสิบแปด นะครับ ทุกตัว จะต้องไม่ขาดไม่ยืดนะครับ จากนั้นเราก็ ใส่ MOSFET เข้าไปครับผม จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับมาเช็ค ที่ชุดขยายนะครับถ้าชุดไฟมัน ได้แล้วนะครับเราก็มาเช็คที่ชุดขยายนะครับผม V วัดนะครับ ชุดขยายนะครับ MOSFET ก็วัดเหมือนกันครับ สีดำ จับที่ขากลางนะครับอันนี้วัดแบบง่ายๆนะครับ อ่ามันจะต้องขึ้นนะครับ สังเกตที่เข็มนะครับ มันจะอยู่ประมาณเลขห้านะครับอ่าจากนั้นเราก็สลับเอาสีแดงมาไว้ตรงกลางแล้วก็เอาสีดำ เอาไว้ขวานะครับอ่ามันจะต้องไม่ขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ ก็วัดไปเรื่อยๆทุกตัวนะครับผมก็จะได้ค่าที่เหมือนกันอ่าแบบนี้ อันนี้ก็คือวิธีการวัดแบบคร่าวๆนะครับผมจะไปแบบรวดเร็วนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม อ่าขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ฝั่งนี้ไม่ขึ้นอ๋อขึ้นอยู่ครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง โอเคครับในส่วนของภาคขยายก็ไม่มีปัญหา นะครับ ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานซ่อม power คลาส D ขับซับ ครับ ก็พร้อมส่งให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาเทสก่อนส่งให้กับลูกค้านะครับผม เพื่อความสบายใจนะครับ ปล่อยไฟเข้าครับ ปึ๊บ เครื่องทำงานปกติแล้วนะครับ power on ไฟเขียว ติดปกตินะครับ เรามาลอง ทดสอบเสียงกันดูครับ โอเคนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับผม ก็จบไป หนึ่งงานครับ พร้อมส่งให้กับลูกค้านะครับผม ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถ ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม หรือว่าท่านผู้ชมจะไปลองซ่อมนะครับ ไปลองซ่อมเองนะครับ หรือว่า จะส่งมาซ่อมนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับผม ก็จะไปลองซ่อมเองก็ให้เพื่อนๆนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับผม ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับผม จบไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ